สวัสดีค่ะ วันนี้กุลปาลีพาเพื่อนๆมาชม สถานที่ตรงนี้นะคะ สถานที่ตรงนี้เป็นพระราชดำริ โครงการชั่งหัวมันค่ะ อยู่ที่นี่สวยงามมากๆจ้ะ บริเวณภูมิทัศน์อยู่ที่นี่จัดเป็นโซน ส่วนตรงนี้ก็เป็นโซนที่บริเวณที่เราจะนั่งรถรอบๆชมพืชพันธุ์ธัญญาหารทุกชนิดนะคะ อยู่ที่นี่ค่ะ มารวมตัวกันอยู่ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะ ศูนย์เรียนรู้อยู่ที่นี่ โครงการชั่งหัวมันอยู่ที่หัวหินค่ะ อยู่ที่นี่บริเวณตรงนี้อยู่ที่หัวหินนะคะ นี่สวยงามมากๆจ้ะ และน่าไปชมมากๆนะคะ บริเวณที่เราจะไปตรงนี้ก็คือจะมีรถบริการนั่งดูชมรอบๆอยู่สถานที่ตรงนี้นะคะ นั่งฟรีค่ะ อยู่ที่นี่ไม่มีการเสียตังค์ถ้าใครอยากไปชมนั่งฟรีไปเลยนะคะ นี่ค่ะ จะมีรถบริการอยู่ เจ้าหน้าที่จะคอยบริการเราอยู่ที่นี่ สะดวกสบายมากนะคะ จะมีชมรอบๆโครงการอยู่ที่นี่ค่ะ นี่ จุดทุกจุดทุกที่สวยงามมากๆ เสร็จสิ้นแล้วจ้า เราเดินดูรอบๆแล้วก็เสร็จสิ้นก็จะมีร้านช็อปบริการผลไม้กาฟงกาแฟอยู่ที่นี่นะคะ ให้เราได้กินได้ดื่มโอเคจ้า เสร็จสิ้นโครงการชั่งหัวมัน ถ้าใครอยากไปชมไปดู อยู่ที่นี่ไปได้เลยนะคะ นั่นไงคะ ป้ายโครงการชั่งหัวมันค่ะ สวัสดีจ้า ขอบคุณมากๆนะ